จ้ะ เราก็ต้องเอาผักของเราใส่เลยค่ะ นี่ใส่ไปเลยเนาะ เดี๋ยวมากิน ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมานั่งตากแดดอยู่หลังบ้านจ้ะ พอดีจะมาอันนะคะ อ่าผักทำความสะอาดผักที่ตีเก็บมา จากเมื่อวานเนาะค่ะ ที่แรกว่าสิมาเฮ็ดอันนี้ค่ะ ได้มาส่ำนี้เนาะค่ะแต่บ่รู้ว่าจะพอบ่เนาะที่แรกว่าสิมาเฮ็ดอ่า เฮ็ดลวกกินกับป่นจ้ะแต่บัดนี้ เปลี่ยนใจแล้วค่ะอยากกินอ่อม ก็จะเอาแกงผักกาดอันนี้เนาะค่ะผักกาดหน้าหนาวอันนี้บ่แม่นผักกาดสนิมเด้อจ้ะเป็นผักกาดหน้าหนาวเนาะค่ะ มันจะเอ่อ พอตอนหลังหิมะละลายเนี่ยค่ะมันจะขึ้นเนาะค่ะขึ้นเลยนะคะเนาะเพราะมันจะมีต้นเก่าของเขาอยู่ค่ะ อยู่หลังบ้านตีก็มีค่ะแต่ว่ามันบ่ทันหลายค่ะนี่ ตีก็จะมาทำความสะอาดเลือกเอาค่ะ ถ้าเป็นว่าพอเดี๋ยวตีพาพี่น้องย่างไปเก็บ หลังบ้านอีกค่ะเก็บเอาผักเอ่อ อิหยังเกาะไอ้ อิหยังเนาะลืมชื่อ ผักธรรมชาติค่ะพี่น้อง อันนี้รสไอ้ผักซุมนี้นะคะมันจะมีรสชาติขมเนาะจ้ะ เออนะ มันมาแต่ไสบุค่ะมันจะมีรสชาติขมๆค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักขมก็ต้มน้ำถิ่มหนึ่งน้ำหนึ่ง สองน้ำเนาะค่ะ ตีก็จะถิ่มต้มน้ำถิ่มน้ำหนึ่งก่อนแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ผักกาดหน้าหนาว เดี๋ยวตีพาให้ฝนตกใส่เพิ่นอีกรอบหนึ่งสองรอบก่อนค่ะแล้วตีพาพี่น้องย่างไปเก็บอีกฝั่งที่ตีเคยเก็บของปีที่แล้วเนาะจ้ะที่ไปเก็บเอาแบบดอกมันหลายๆนะคะ มันกำลังสิแตกพี่น้อง พ่อใหญ่ก็มักกินเด้อค่ะต้องมักกินดอกมันมักกินอันนี้เอามา เอามาอันนั้น เฮ็ดอันนั้นไหมคะอ่อม อ่อมใส่ไก่แซ่บพี่น้องมันจะมันๆเนาะค่ะไก่หรือหมูค่ะแซ่บ แต่มื้อนี้ติ๊คิดว่าติ๊จะอ่อมใส่เอ่อใส่ไก่เนาะค่ะ แปลงหลังบ้านก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่ายังบ่ทันได้มาลงผัก เดี๋ยวรอให้มันร้อนกว่านี้ก่อนค่ะเพราะว่าอาทิตย์ อันหน้าอาทิตย์นี้อาจจะมีหิมะหรือว่าฝนตกยามมื้อคืนเนาะจ้ะ อากาศสิแบบยังบ่ทันได้ร้อนเต็มที่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวผักเรามันสิน็อกจ้ะ เบิ่งฟันสิงโต นี่ค่ะเงาใหญ่ใหญ่ ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วก็เลยมาทำความสะอาด อันนี้เนาะค่ะ จะได้แกงกินเลยเนาะ สรรพคุณเลิศเลยค่ะ ผักอันนี้สำหรับแบบว่าผู้ใดเป็นเบาวงเบาหวานกินดีค่ะพี่น้อง มันมีรสขม แล้วทีนี้มัน มันเป็นสรรพคุณเป็นยาเนาะจ้ะเนาะ หลายคนก็สิรู้เนาะจ้ะ สรรพคุณเพิ่นเป็นยา เป็นสมุนไพร อยู่นี่เพิ่นก็มีขายเดะค่ะ ขายเป็นชา เป็นอันนี้ เป็นแคปซูลนะคะ ที่เพิ่นสกัดเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะมาเฮ็ด เบิ่งค่ะ เพิ่นสิเริ่มออกดอกเลยค่ะ พอแต่นี่ก็สิออกดอกเลยค่ะ พอแต่มีแดดมันก็สิเริ่มออกดอกแล้วเนาะ ผักฟันสิงโตเนาะจ้ะ มันใหญ่เร็วพี่น้อง ผัก เอ่อ ประเทศนอกนี่ค่ะ มันใหญ่ มันอันนี้เร็วค่ะ มันก็แบบใหญ่ให้ทันฤดูกาลของ ของเขาเนาะจ้ะ ตีก็จะเฮ็ดอันนี้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่กินกับธรรมชาติ บ่มีอิหยังแบบหรูหราดอกค่ะ กินแบบใดอยู่แบบใดก็เฮ็ดคลิปออกมาแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ อยู่กับลูกกับเต้ากับครอบครัว กินกับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติจ้ะ ผักตีก็บ้านตีก็เริ่มทยอยออกกันมาแล้วค่ะ จักหน่อยก็ได้เก็บผัก อ่า ฟันสิงโตแล้วจ้ะ เอ้อ บ่แม่น <laughs> กระเทียมป่า กระเทียมป่าก็สิเริ่มออกมาแล้วค่ะ เออ แล้ว แล้วก็พี่น้องเราหลายคนถามมาเนาะค่ะว่าพ่อใหญ่เลาเฮ็ดงานอิหยังนะคะ ก็คือไปโดนแท้ว่าซั้น พ่อใหญ่เลาเฮ็ดงานเรือเด้อจ้ะ เฮ็ดงานในเรือ ถ้าปกติแล้วเลาสิขึ้น ขึ้นกลับบ้านค่ะ เดือนต่อเดือนเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดงานเดือนหนึ่งกลับมาอยู่บ้านเดือนหนึ่ง แต่ว่าช่วงใดที่มีคนบ่สบาย เพื่อนร่วมงานบ่สบายน่ะค่ะ เพิ่นจะ เพิ่นจะต้องเฮ็ด เพิ่นจะต้องอยู่ต่อเนาะจ้ะ เพราะว่าพนักงานอยู่ในเรือน่ะค่ะ เฮ็ดกันอยู่ประมาณหก หกคน เจ็ดคนกับบอสจ้ะ เฮ็ดกันสลับกัน คน สามคนนอน สามคนเฮ็ดงานแหมค่ะ ก็สลับกันอยู่จั่งซี้ แต่งานหลักหลักพ่อใหญ่ก็คือ เอ่อ เฮ็ดอาหารให้ลูกเรือแล้วก็ทำความสะอาดเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีแบบมาไปช่วยบอสขับเรือนำ แล้วก็เพราะพ่อใหญ่เลาขับเรือเป็นเนาะจ้ะ เลามีใบเนาะ ขับเรือนำ แล้วก็บางเทื่อก็สิ ช่วงที่เขาเจ้าไปกินข้าว ไปพักกินข้าวนะคะ พ่อใหญ่จะออกมาเฝ้าเครื่องเนาะจ้ะ เครื่องยามแบบเรือแบบ อ่า เคลื่อนที่ เรือแบบว่าเฮ็ดงานหยังจั่งซี้ค่ะ เลาจะเป็นคนออกมาเฝ้าเนาะ นั่นล่ะค่ะ ถ้าถามว่ามันหนักบ่ มันก็บ่หนักนะคะ แต่ว่ามันสิหลับบ่เป็น บ่เป็น เอ่อ เขาหยังเกาะ นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นน่ะค่ะ แบบบางเทื่อถ้างานเร่งก็บ่ได้นอนเลยจั่งซี้ค่ะ ก็ต้องไปต่อไปต่อจั่งซี้ค่ะ หน้าร้อนก็สิไคแหน่เนาะค่ะ ถ้าเกิดหน้าหนาวนี่ก็สิลำบากแหน่ค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ในเรือเนาะ ที่ก็มาเว้าสู่พี่น้องเราฟังนำเนาะค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่งสิเข้ามาติดตามใหม่ใหม่เพิ่นก็ยังบ่ได้รู้เนาะจ้ะ แต่ว่า เอฟ ซี เราที่เพิ่นอยู่นำ นำตีมาโดนแล้วเพิ่นก็รู้เนาะค่ะว่าพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเนาะ ช่วงพ่อใหญ่บ่อยู่ตีก็อยู่กับลูกจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่กันสามคนแม่ลูก ก็คลิปก็จะบ่แบบมีหยังหลากหลายเนาะค่ะ แต่พ่อใหญ่มาก็ได้ไปหั้นมานี่แหน่เนาะจ้ะ ก็มีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันหลายขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวตีเก็บอันนั้นเนาะค่ะ ทำความสะอาดก่อนเนาะคลิปมันสิยาวแล้วไปเฮ็ดกับข้าวให้กินนำต่อจ้ะ นี่ เฮ็ดไปก็เม้ามอยไปก็เพลินไปเด้อค่ะ เวลาก็ล่วงเลยไป คลิปก็สิยาว ถ้าตีได้นั่งเว้านี่ค่ะ ตีเว้าเว้าเด้อพี่น้อง ถ้าตีบ่เว้าคือบ่เว้าเลยเด้อค่ะ <laughs> เป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตีพาพี่น้องย่างไปเก็บผักอันนี้ อันใส่น้ำจักหน่อยค่ะ ผักชีล้อมให้หอมๆจักหน่อยก่อน เนาะ เดี๋ยว ปะ ได้หม้อหนึ่งนี่แหละจ้ะ แกงเอาพอแซ่บพี่น้อง ได้ประมาณหม้อหนึ่ง แกงผสมกันไปเลยค่ะ ก็ต้มน้ำถิ้มก่อนแล้วค่อยแกงใส่อันนี้ แกงใส่ไก่ มันค่อยแซ่บ มันมันค่ะ ไก่ติดมัน ไก่ติดหนังนะคะ มันถึงแซ่บ มันบ่ยั่วเนาะจ้ะเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวตีพาไปเก็บผักต่ออันนี้ต่อจ้ะ อันนี้ได้มา ก็จะบ่พอไหมคะ ต่อหม้องนี้มันก็สิยุบลงนะคะเนาะ เนาะ ไปเก็บเพิ่มก่อนค่ะจักหน่อย ไปค่ะ เบิ่งแปลงผักตีตีก็มาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไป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 เก็บผักต่อ เบิ่งค่ะว่ามันอันนี้ละไป มันพากันสอดละไป ผักหลังบ้าน อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ๊ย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 ล้มล้มล้มพี่น้องล้มล้ม นี่ค่ะ กำลังออกหน่อยๆ ผักอิหยังก็ฮึ ผักชีล้อม อืม เดี๋ยวฝนตกใส่ก็ใหญ่ไปที่นี่พี่น้อง ถ้ามันใหญ่แท้ๆกับอันนี้เด้อค่ะ ถ้าซ้ำนี่ก็กำลังกินเนาะพี่น้องเนาะ มันกำลังออก ผักชีล้อม นี่ เก็บจักหน่อยเนาะค่ะ ไปใส่กัน เติมกัน แสงบัง น้องบ่เห็นจ้ะ โอ้ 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 บุป่าบุดงพี่น้องว่ะ กินอะ กินอาหารจากธรรมชาตินี่มันแซ่บเลยจ้ะ มันโหยหาอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ยามแบบหน้าร้อนมากมากก็อยากกินของบ้านเฮาของป่าจั่งซี้นะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเข้าป่าสับดอกกระเจียวพู้นเดะ หาอีหลอกอีลายพู้นเดะค่ะ โอ๊ะ โอ๊ย หาผักอันนั้น อิหยังเกาะ แถวบ้านตีจะมีผัก ผักเขียงอิหยังจั่งซี้เนาะ อี อีหลอกเนาะค่ะ แกงอีหลอก อีหลอกอีลาย โอ๊ย โอ๊ย หมอด หมอ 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 บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย อกโลกเอกเลกก็แม่นตีนี่ล่ะพี่น้อง เอาไว้นี่ละนะ จักอิหยัง ผักก็แฮ่งน้อยน้อยอยู่ เดี๋ยวมื้อรุนจะพาพี่น้องไปเก็บใหม่จ้ะ อันนี้เก็บมาแค่แต่พอกิน พออยากซื่อๆค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็แตกกันแซวสะ ผักป่าบ่อึดแต่สิกินพี่น้อง บ่อึดบ่อยาก แต่ว่าผักบ้านตีก็บ่ได้มีทุกอย่างเด้อจ้ะ ผักอันนั้นก็บ่ทันได้เห็นอยู่ค่ะ ผักอิหยังก็ฮึ เอ่อ ที่เพิ่นเอาไปดองแหมจ้ะ ผัก อืม ผักเสี้ยนเนาะค่ะ ที่ยังหาบ่ทันได้พ้ออยู่ แต่ว่าผักอย่างอื่นที่พ้อล่ะ กระเทียมป่าก็พ้อแล้ว แต่ว่าผักกูดบ้านตีหลายคักค่ะ ผักกูดนี่หลายหลาย ปีนี้เก็บเอาคักคักเอามาตากแห้งพี่น้อง ตำแยก็บ่ทันได้ออก ถ้าตำแยออกสิเก็บตำแย เอาไปอันนั้น ไปไว้เฮ็ดชาจ้ะ เอาผสมกับอันสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ แก้เจ็บหลังเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปะปะ เอาไปล้างความสะอาด เอาไปต้มก่อนค่ะ ต้มถิ้มจักน้ำหนึ่งก่อน อืม ไปแกงหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งนะ ปีนปีนขึ้นมา <laughs> ไปลงไปค่ะพี่น้อง นี่จ้ะเราจะทำการต้มผักก่อนนะคะ ลวกผักก่อนเนาะ เอาน้ำขมเขาออกก่อนค่ะ นี่ผักที่ตีเก็บมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ดอกไอ้ผักกาดหน้าหนาวจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นฟันสิงโต แล้วก็จะเป็นผักชีผักชีล้อมจ้ะ มาเอามาใส่เกลือลงหม้อเฮาก่อนค่ะ ที่จะต้มแค่น้ำเดียวเนาะค่ะ เอาน้ำถิ่มต้มน้ำเดียวเนาะ ให้ให้มันลดความขมลงจ้ะ ต้มไปหมดเลย ที่จะทำเมนู เอ้ยอ่อมจะอ่อมอ่อมใส่ไก่เนาะ ต้มมันก็สิยุบลงก็สิเหลืออยู่เอาเจาะหนึ่งค่ะ จ้ะพี่น้องเราจะมาแกงอ่อมกันค่ะ ตีจะเอาอันไก่ไปผัดกับเครื่องกันนะจ๊ะเนาะ ค่ะ หอมแดงพริกนะคะ ใส่ไก่ของเราไปคั่วก่อนค่ะ ไข่คั่วไก่ก่อนค่ะ ให้ไก่เราสุกก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่อันนี้นะคะ ไอ้ใบมะกรูด ตะไคร้ที่ใส่เติมน้ำไปพอเจาะเด้อจ้ะเด้อ เราจะคั่วไก่เราก่อนค่ะ แล้วเราจะเติมน้ำเพิ่มตอนเราปรุงอีกเนาะจ้ะเนาะ จ้ะตีก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันค่ะ ใส่น้ำปลาร้าของเราลงไปค่ะ ปลาร้านัวๆไผมักนัวหน่อยนัวหลายก็ใส่ตามชอบจ้า ผงยายชูค่ะ น้ำปลาตีใส่เกลือไปแล้วหน่อยหนึ่งจ้ะตีใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งกันค่ะ จะมีข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วก็ไม่ไหม้ด้วยจ้ะนี่ เราจะเฮ็ดแกงอ่อมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาซิมกันเราค่อยจะใส่ผักจ้ะ ผักตีก็ต้มเรียบร้อยเด้อค่ะนี่ ต้มบีบเอาน้ำออกแล้วค่ะ เดี๋ยวซิมรสชาติกันเราจะเอาผักใส่มันก่อนจ้ะ อืมแซ่บแล้วพี่น้องเอาเอาผักของเราใส่เลยค่ะ นี่ใส่ไปเลยเนาะ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันจ้ะ วันนี้มีหนึ่งข้าวเหนียวจ้ะ อันนี้เฮ็ดพ่อเจาะเด้อจ้ะเด้อเป็นไงเราบ่กินเรากินแล้วแล้วจ้ะอาหารเราเนาะ ติดได้ว่าเรามากินคนเดียวเนาะค่ะ อันฮ้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ามามากินข้าวตากแดดค่ะ นี่แกงอ่อม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวเหนียวจ้ะมื้อนี้ มีพริกเอ้ยไม่ใช่แจ่วบองนำค่ะผักบ่มีดอกค่ะ บ่ฮู้ว่าสิเอามากินกับหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแจ่วบองเอามา เอามาจ้ำจ้ะ ห่อถุงไว้พี่น้อง พริก พริกสเปนจ้ะเอามาแกล้มบ่ได้บ่ได้ทอดเนาะจ้ะกับพริกหยวกเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะมาเด้อ กินข้าวเอาบรรยากาศค่ะ เก็บเกี่ยวบรรยากาศพี่น้อง อากาศแดดดีอยากนั่งข้างนอกจ้ะ บ่อยากนั่งข้างในบ้านเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะมา ข้าวนำกันแซ่บๆค่ะอ่อมไก่ใส่ผักป่าของเราค่ะ อันนี้น้ำ พ่อใหญ่เลาบ่กินจ้ะ เลาง่วงนอน แบบว่า เอ่อเลาเพิ่งกลับมานะคะเลาปรับสภาพบ่ทันได้เนาะจ้ะปกติแล้วเอ่อเพิ่นจะนอนแบบสองช่วงเวลาเนาะจ้ะ คือยามมื้อเช้าตื่นเช้าเก้าโมงเช้าจั่งซี้มาก็มาเฮ็ดกับข้าวให้ให้เอ่ออิหยังเกาะพนักงานนะคะไอ้ลูกเรือนำกันเนาะค่ะแล้วก็ เราจะตื่นอีกประมาณหกโมงแลงเนาะค่ะมาเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยแบบว่า พอกลับมาถึงบ้านจั่งซี้ค่ะเลาก็ ตื่นหกโมงเช้าไปส่งลูกแล้วก็ช่วงบ่ายบ่ายเลาก็สิมานอนเนาะค่ะ อีกประมาณอาทิตย์ หนึ่งพู้นล่ะจ้ะถึงจะกลับมาสู่สภาพปกติ มาจ้ะมาข้าวก็ติดมือติดมือจ้ะข้าวก็นึ่งใหม่ใหม่ค่ะพี่น้อง น้ำนัวนัวจ้ะ ต้มน้ำถิ้มบ่ขมเด้อค่ะเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่แหมค่ะไอ้ ผักแหม อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย นัวโอ้ยั่วอยู่ ไก่กับมันเนาะค่ะ อืม แซ่บ อืม <laughs> อืม ผักอ่อนยั่วอยู่จ้ะ ไปพาพี่น้องไปเก็บอีกจ้ะจะพาย่างไปเบิ่งข้างล่างเนี่ย หม้องที่เก็บปีกายว่ามันมีบ่เนาะ ถ้ามันมีก็สิเก็บนะคะ เพราะทางบ้านตีมันจะออกช้าแหน่ค่ะ อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย โหยหา เก็บมาแช่ตู้ไว้มันก็บ่คือ เราไปเก็บมาสดสดกินใหม่ใหม่เดะจ้ะ เนาะ อือ อืม น้องบ่ขมเลยจ้ะ บ่ขมเลย คิดว่าสิติดขมอำลำจักหน่อย บ่ขมค่ะ ผู้ใดมักขมก็ ต้ม บ่ต้องต้มก็ได้จ้ะ ถ้ามันยังอ่อนอยู่จั่งซี้เนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ อื้อ โดดมือก่อนค่ะ นะคะอาหารเมียฝรั่ง ชนบท บ่มีหยังเลิศหรูค่ะ กินบ้านบ้านอยู่บ้านบ้าน กับธรรมชาติ แซ่บ แบบอีสานบ้านเราจ้ะ คันแข้วเข้าเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย อื้อ ติมักเด้อจ้ะ มักใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ มันเฮ็ดให้เราแบบ หายคิดฮอดบ้านได้อยู่ค่ะ ติบ่แม่นคนติดหรูติดหราแหมค่ะ แบรนด์นงแบรนด์เนมบ่มีนำเขาดอก อืม ติมักอิหยังแบบ ใช้ของโบราณโบราณจักแหน่จักหน่อยค่ะ เป็นคนโบราณจักหน่อยค่ะ เป็นคนมักระลึก ถึงอันนั้น อดีตแหมค่ะ คิดเห็นตอนเป็นเด็กน้อยจั่งซี้นะ จั่งซั้นจั่งซี้นะค่ะ อยู่กับผู้เฒ่าอยู่กับพ่อแม่เนาะค่ะเนาะ อ่อนยั่วยั่วอยู่ค่ะ หอมข้าวคั่วใหม่ใหม่เนาะจ้ะเนาะ อือ อือ ของแซ่บเป็นหอมปลาแดก แจ่วบองติคักคัก พากันมาล่ะพี่น้อง ผักมันมีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ตาหลิโตนคัก เป็น ผู้ใดมักเบิ่งคลิปแนวนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า เว้าอีกแล้ว น้ำตาแตกพี่น้องเอ้ย แซ่บจนน้ำตาแตก อือ ปิดข้าวไว้ก่อน จะซดอันนี้กินเล่นได้ค่ะ จะซดอ่อมกินเล่น มักคักมักแน่ อ่อมไก่นี่มักมักค่ะ พ่อใหญ่ ขอบคุณพี่น้องเรา ที่ชมเลาว่า เลาผอมลงเนาะจ้ะเนาะ อืม เลาน่ะค่ะ เลาบ่ได้ตั้งใจสิแบบลดหุ่นอย่างเดียวเด้อค่ะ คือแบบว่า ความ อ่า แรกแรกเลยค่ะ เลาแบบบ่อยาก บ่อยากป่วยจั่งซี้นะค่ะ บ่อยากเป็นเบาหวาน บ่อยากเป็นโรคหัวใจจั่งซี้นะ ก็เลยหยุดกินแป้งกินน้ำตาลจั่งซี้เนาะ แบบดูแลสุขภาพเจ้าของก่อนจั่งซี้ แล้วผลพลอยได้คือแบบน้ำหนักมันลดลงนำจั่งซี้แหมค่ะ อืม บัดทีนี้มันลดลง สมัยตอนที่ตีพ้อกับเลาน่ะ เลายังอ้วนกว่าตอนนี้เลยค่ะ เสื้อผ้าที่ใส่ซื้อมาจากแต่กี้ หลวมหมดแล้วจ้ะ ผลพลอยได้ค่ะพี่น้อง มันเฮ็ดให้เลาแบบสุขภาพดีนำ ลดได้หุ่นนำค่ะ มันเป็น เอ่อ เขาหยังเกาะ มันบ่มีไขมันน่ะจ้ะ มันมีแต่เนื้อเน้นเน้นเนาะ พุงจั่งซี้ก็หาย อือ เฮ็ดได้ก็ดีอยู่จ้ะพี่น้อง มันก็ดูแลเจ้าของไปในตัวเนาะค่ะ แต่ว่าตีน่ะ เฮ็ดได้แหน่บ่ได้แหน่ค่ะ เลาก็บอกให้เฮ็ดอยู่แต่ว่า ก็อดกินข้าวบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เลาเฮ็ดมาเข้าปีที่สองแล้วจ้ะเนี่ย ปีกว่าแล้ว อือ ไปจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วล่ะค่ะ แซ่บ แต่ว่าก็กินได้ส่ำนี้ค่ะ ซุมนี้ก็เอาไว้กินต่อ หามาแล้วก็มาเฮ็ดสู่พี่น้องเรากินค่ะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ถ้าประเทศใดมีเนาะจ้ะเนาะ ตีคิดว่าทางยุโรปน่าจะมีทุกประเทศแหละค่ะ คิดว่าเนาะ เอามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นเมนูบ้านเรากินค่ะ อย่างน้อยมันก็เฮ็ดให้เราหายคิดถึงบ้านแหน่จักหน่อยค่ะ เนาะ เมนูอ่อมลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ตีนำเสนอเลยค่ะแซ่บเนาะค่ะ หรือว่าเราจะแกงเป็น เอ่อ แกง เอ่อ เป็นอิหยังเกาะทางเหนือแหมจ้ะ ตีก็ลืมชื่อเนาะ เอ่อ ผักกาด กาดจ้อบ่ค่ะ ประมาณนั้นแหละเนาะค่ะ เฮ็ดแบบนั้นก็ได้ก็แซ่บคือกันค่ะ แล้วแต่เราเอามาดัดแปลงกินเนาะจ้ะเนาะว่าเรามักเมนูใดเราก็เฮ็ดกินเอาจ้ะพี่น้องนะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ